นี่ครับแปลงนี้ครับ อยู่ที่จันทโลภาสนะครับ อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยครับได้ทดลอง ใบหยกกิ่งทองนะครับ ในแปลงนาของพี่ไก่นะครับ โหดูข้าวครับแน่นมากครับ ไร่ละตันได้แน่นอนนะครับ ดูครับดูรวงครับ เอ่อข้าวนี้เป็นข้าว พันกขแปดเก้านะครับ นี่ครับเดี๋ยวผม พาเดินดูนะครับ แปลงนี้เป็นนาหว่านนะครับหว่านตม พื้นที่หนึ่งไร่ นะครับเขาจะเอา เชือกฟางนะครับ ขึงไว้เป็นเขต นี่ครับ ดูครับพี่น้องครับดูรวงครับโอ้โห สุดยอดครับ หว่านใบหยกไปสองหนครับ แล้วก็ ฉีดกิ่งทองทั้งหมดสี่หน นี่ครับข้าวก็จะประมาณนี้เลยครับพี่น้องครับ สมบูรณ์มากครับ เจ้าของนาพี่ไก่ว่าจะเกี่ยวประมาณวันที่ยี่สิบนี้ครับ ก็ปลายรวงเหลืองแล้วครับ เหลือแต่ กกรวงครับ เดี๋ยวรออีกสักหน่อย ช่วงนี้ข้าวกำลังราคาดีนะครับ นี่ครับกขแปดเก้านะครับ โหแน่นมากครับ สวยจริงๆ ดูครับพี่น้องครับโอ้โห ไม่มีหนอนไม่มีแมลงไม่มี อะไรกวนเลยครับ ดูครับใบข้าวยังเขียวสมบูรณ์เลยครับใบธงครับ ดูครับโอ้โหสวยงามมาก เดี๋ยวเรารอดู ผลผลิตครับว่า จะได้ประมาณสักเท่าไหร่ นี่ครับแปลงนี้ติดอยู่กับทางถนนพอดีเลยครับใครไปใครมาผ่านเห็น ครับ ดูรวงครับพี่น้องโอ้โห สวยมากแน่นมากครับ เจ้าของนาเห็นยิ้มเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวติดตามผลงานต่อไปครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ